ทุกคน เราได้กบด้วยครับผม ว้าว ทุกคนคือตอนนี้เราเจอไก่ป่าครับผม สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมสอน Y.O. Chit นะครับผมก็วันนี้นะครับผมคือเราจะมาเอาชีวิตรอดด้วยมีดเล่มเดียวนะครับผมวันนี้เราจะมาเอาชีวิตรอดเป็นเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับเรามีแค่มีดเล่มเดียวครับผมคือไม่ว่าจะเป็นไฟแช็กหรืออะไรต่างๆก็ไม่มีแล้วนะครับผมตอนนี้ฝนก็ตกครับผมคือเรามาถึงฝนก็เริ่มตกเลยครับผมผมก็อยากสัมผัสตัวเองเหมือนกันนะครับว่าถ้าเรามาเอาชีวิตรอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับผมมันจะรอดหรือเปล่านะคือแบบมีดเล่มเดียวจริงๆครับผมขั้นตอนแรกสิ่งที่สำคัญนะครับเราจะต้องหาที่พักที่มันร่มๆที่มันไม่เปียกนะครับผมเดี๋ยวเราว่าเราจะไปสร้างบ้านกันก่อนนะครับผมเพื่อที่เราจะนอนในคืนนี้นะครับโอเคก็เดี๋ยวเราว่าเราขึ้นไปหาที่พักอะไรต่างๆกันก่อนเลยดีกว่าทุกคนโอเคเดี๋ยวเราว่าเราไปกันเลยทุกคนมา เฮ้ย ตกใจหมดเลยทุกคนมีงูด้วยทุกคน โอ้โหคือตอนนี้นะครับเราก็ได้เจองูด้วยนะทุกคนคือแบบป่าดิบชื้นแบบนี้นะทุกคนคือเราต้องระมัดระวังไว้ให้ดีที่สุดเลยครับผมนี่นะครับงูที่เราเจอในวันนี้นะครับผมคือแบบมันเป็นงูเขียวหางไหม้ครับผมคือมันก็จะชอบอยู่อาศัยเย็นๆแบบนี้ทุกคนตอนนี้เขาก็น่าจะมาจ้องเหยื่ออยู่นะครับโอเคนะครับผมคือตอนนี้เราจะไม่ยุ่งอะไรกับมันนะทุกคนโอเคเดี๋ยวเราว่าเราจะไปส่วนของเรานะครับผมโอเคเดี๋ยวเราขึ้นไปกันต่อเลยทุกคนไป โอเคทุกคนก็ตอนนี้นะก็มันเหมือนมันจะมืดแล้วที่นี่นะครับทุกคนมันเป็นป่าที่เอ่อมันมันเป็นป่าที่อุดมสมบูรณ์มากครับผมตอนนี้มันเหมือนใกล้จะมืดแล้วครับผมแต่ที่จริงแล้วตอนนี้ก็เพิ่งเที่ยงครับผมตอนนี้คือแบบมันดูครับผมสภาพบรรยากาศตอนนี้ มันเหมือนมันใกล้จะมืดเลยแต่ที่จริงแล้วมันไม่ได้มืดนะเพราะมันมีต้นไม้หรืออะไรต่างๆครับผมโอเคเดี๋ยวเราว่าเราเดินทางต่อไปกันต่อเลยดีกว่าทุกคนไป ทุกคนตอนนี้เราว่าเรามาถึงจุดที่เราจะสร้างที่พักกันแล้วครับผมโอเคก็ตอนนี้นะผมว่าที่นี่มันค่อนข้างที่จะร่มครับผมดูครับผมที่นี่ขั้นตอนแรกนะครับเดี๋ยวเราจะขึ้นไปตากไม้ไผ่กันก่อนนะครับเพื่อที่เราจะมาสร้างที่พักครับผมโอเคเดี๋ยวเราว่าเราไปกันเลยทุกคนมา นี่นะทุกคนตอนนี้เราก็ได้สร้างมาเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมเหลือแต่หลังคานะครับเดี๋ยวเราจะไปตัดใบอะไรที่มันใหญ่ๆครับผมเดี๋ยวเราจะขึ้นไปตากที่ขั้นบนนู่นนะครับผมตอนนี้เราว่าเราจะมาขึ้นปีนเขากันก่อนเลยดีกว่าทุกคนจะต้องปีนเขาสูงสุดนู่นเลยครับผมคือเราต้องเดินทางประมาณโลกว่าสองโลน่าจะถึงครับผมโอเคเดี๋ยวเราว่าเราขึ้นไปกันดีกว่าทุกคนไป โอ้ทุกคนตอนนี้เราเจอองุ่นแค่ครับผม นี่ทุกคน ว้าวเราว่าน่าจะไม่ใช่ครับผม นี่นี่เดี๋ยวผมจะเกะจะเก็บให้ดูนะทุกคน นี่ มันเหมือนองุ่นเลยเห็นไหมทุกคนมันเป็นสีม่วงๆมันเป็นแบบนี้นะ มันก็คล้ายๆกับองุ่นแต่เราไม่รู้ว่า กินได้หรือเปล่าเดี๋ยวเราจะไม่กินนะทุกคนโอ้โหมันมีเห็ดด้วยทุกคน เขาเรียกเห็ดอะไรครับ นี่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  ถ้าใครรู้ถ้าใครรู้ก็เม้นมาได้ครับผมนี่มันคือเห็ดอะไรครับผม โอ้เราว่า มันน่าจะกินไม่ได้นะถ้าใครรู้ก็เม้นมาได้ครับผมว่ามันสามารถกินได้หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวผมจะลอง ทำให้ดู ว้าวมันเป็นแบบนี้นะโอเคเดี๋ยวเราจะไม่ยุ่งดีกว่าทุกคนเดี๋ยวเราว่าเราจะไปเดินทางกันต่อเลยดีกว่าเดี๋ยวเราขึ้นไปกันเลยทุกคนไป นี่นะครับผมตอนนี้เราก็ได้มาเจอใบหลังคาของเราแล้วนะครับผมที่ที่ผมบอกว่าใบใบมันใหญ่ๆนี่นะคือตอนนี้เราขึ้นมาบนเงินเขาสูงมากเลยครับผมโอเคเดี๋ยวตอนนี้เราว่าเราจะไปตากกันเลยดีกว่าทุกคนไป มา โอเคทุกคนตอนนี้เราว่าใบของเราก็น่าจะพอนะทุกคนก็ตอนนี้เราก็เหลือให้ต้นมันแผ่นสองแผ่นนะทุกคน นี่นะครับผมเราจะไม่ตัดให้มันหมดนะ คือเราจะไม่ตัดให้มันหมดนะครับผมถ้าเราตัดหมดแล้วมันอาจจะตายเลยก็ได้เดี๋ยวเราจะให้มันเหลือแผ่นสองแผ่นแล้วก็มันก็จะออกใหม่ครับผมโอเคเดี๋ยวเราว่าตอนนี้เราเริ่มกลับไปสร้างที่พักของเรากันดีกว่าทุกคนไป โอ้แต่คือเราต้องลงเขามา ไกลพอสมควรนะทุกคนนี่ โอเคก็ตอนนี้เราจะมาเริ่มทำหลังคาของเรากันก่อนเลยดีกว่าทุกคนมา นี่ครับผมตอนนี้เราก็ได้สร้างที่พักของเราเป็นเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมคือตอนนี้นะครับเหลือแต่เราจะต้องหาอาหารแล้วก็ต้องก่อไฟนะครับทุกคนก็ตอนนี้เราว่าเราจะมาเริ่มติดไฟแล้วก็เราค่อยหาอาหารดีกว่าทุกคนก็ตอนนี้นะครับผมขั้นตอนแรกนะครับเราก็จะต้องมาทำเชื้อไฟครับผมเราจะต้องหาไม้ไผ่เฉพาะที่มันแห้งนะทุกคนเราถึงจะติดไฟมันได้ครับผมโอเคก็ตอนนี้ เรามาเริ่มทำกันเลย นี่นะทุกคนตอนนี้เราก็จะต้องจัดวางให้พร้อมครับผมเพื่อที่ถ้าไฟของเรามันติดครับเราก็วางไว้ที่นี่เราก็เป่าไปแล้วก็มันก็จะติดเองครับผมโอเคเดี๋ยวเราว่าเรามาเริ่มติดไฟกันดีกว่าทุกคนมาก็ก่อนที่เราจะใช้เป็นเชื้อไฟนะครับทุกคนอันนี้เราจะต้องทำแบบนี้ก่อน แล้วก็เราจะได้มาเป็นแบบนี้ ละเอียดกว่าเดิมครับผม โอเคโอเคเดี๋ยวเราจะต้อง อู้ โอเคทุกคนตอนนี้ไฟของเราผมว่ามันค่อนข้างที่จะติดนะทุกคน ว้าว โอ้โห ติดแล้วครับผม นี่ทุกคน คือเราใช้ เราใช้เวลาที่การจุดไฟคือนานพอสมควรครับผม โอ้ คืนนี้เราอาจจะไม่มีไฟฉายหรืออะไรนะครับโอเคก็คืนนี้เราจะไปล่า ล่าจับปูจับปลาอะไรต่างๆครับผมโอเคก็เราจะใช้เป็นโคมไฟครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาทำโคมไฟกันเลยทุกคนมา นี่นะทุกคนขั้นตอนแรกเราก็จะใส่เป็นใบไม้แห้งครับผม แล้วเราก็จะต้องกดไว้ อย่างแน่นๆเลยนะ นี่ นี่นะทุกคนที่เราสร้างโคมไฟ อันนี้ขึ้นมาครับผมเพราะว่าเราจะใช้เป็นไฟฉายในคืนนี้นะครับเดี๋ยวเราคืนนี้เราจะออกลากสากหาปลาหาปูอะไรต่างๆครับผมเพื่อที่เราจะใช้เป็นไฟฉายนะทุกคนเดี๋ยวเรามาดูกันในคืนนี้นะครับว่าเราจะใช้กันยังไงครับผมตอนนี้ก็น่าจะมืดใกล้จะมืดแล้วผมน่าจะ ห้าโมงกว่าหกโมงแล้วอีกเรามาดูกันในคืนนี้กันทุกคนมา ทุกคนตอนนี้มันก็เริ่มมืดกันแล้วนะอีกสักครู่เดี๋ยวเราจะไปหาปูหาปลานะทุกคนที่นี่มันก็ค่อนข้างที่จะเย็นครับผมโอเคทุกคนตอนนี้ก็เริ่มมืดกันแล้วนะครับผมโอเคก็ตอนนี้เราจะมาเริ่มจุดโคมไฟที่เราสร้างขึ้นมาเลยครับผม โอเคเดี๋ยวเราว่าเราจะไปหาปูหาปลากันเลยนะทุกคน โอเคเดี๋ยวเราจุดไฟแล้วก็เราไปกันเลยทุกคน ว้าว เนี่ยทุกคนเราก็โอ้โหคือแบบเราได้โคมไฟแล้วครับผม นี่ทุกคนมันก็จะได้ประมาณนี้นะ นี่ โอเคทุกคนก็ตอนนี้เราก็ได้จุดทำจุดไฟโคมไฟเสร็จที่เรียบร้อยแล้วนะแล้วแล้วเราก็ได้จุดกันแล้วโอเคตอนนี้เราว่าเราเริ่มไปหาปูหาปลากันเลยทุกคนมา เฮ้ยโดนแล้วทุกคน เอาไปไหน นี่ครับผม ตอนนี้เราก็ได้ปลามาตัวหนึ่งแล้วนะทุกคน โอเคก็แถวนี้ การดื่มแบบนี้นะมันก็ค่อนข้างที่จะมีปลาผมดู ที่ผมฟาร์มเมื่อกี้ ที่ผมฟาร์มเมื่อกี้ โอเคเดี๋ยวเราว่าเราไปหากันต่อเลยทุกคน ไป โอ้ ไม่โดนเลยทุกคน ที่นี่มันค่อนข้างที่จะมีปลาครับผม โอ้มีที่นี่ตัวหนึ่ง หืม ว้าว ได้อีกแล้ว โอ้โหทุกคนแปลว่ามันค่อนข้างที่จะมีปลานะทุกคน โอ้โหคือแบบเราได้ปลาเยอะมากเลยครับผม โอเคเดี๋ยวเราขึ้นไปกันต่อเลยทุกคนไป ว้าว ทุกคน เราได้กบด้วยครับผม นี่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  โอ้โหสุดยอดเลยครับผม ว้าวนี่นะทุกคน วันนี้เราว่าเราคงน่าจะรอดแล้วนะทุกคน เนี่ยทุกคนตอนนี้เราก็ได้ปูแล้วครับผม โอเคก็ตอนนี้เราก็ได้หลายตัวแล้วนะ โอเคเดี๋ยวเราไปดูกันตอนที่เราไปย่างกันเลยทุกคนเดี๋ยวเราว่าเรากลับไปที่ที่พักของเรากันเลยทุกคนไป ทุกคนคือตอนนี้เราเจอไก่ป่าครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวผมจดขอวาง โอ้โห เนื่องจากที่เราไปหาปลาแล้วก็กลับมานะเราก็ได้ไก่มาด้วยทุกคนคือตอนนี้เราโชคดีมากเลยครับผมที่เราได้ไก่มาด้วยนะทุกคนโอ้โห คือแบบ นี่ครับผม โหโอเคก็ตอนนี้เราว่าเรากลับไปเริ่มทำอาหารของเรากันเลยทุกคนไป โอ้ ทุกคนตอนนี้เราก็กลับมาถึงที่พักของเราแล้วครับผมโอเคก็ตอนนี้เดี๋ยวเรามาดูกันปลาที่เราได้แล้วก็ไก่ที่เราได้ครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันนะทุกคนมา นี่ก็เป็นไก่ที่ เราได้มาเมื่อกี้นะทุกคน เดี๋ยวเราคืนนี้นะครับทุกคนเดี๋ยวเราว่าเรามาจะมากินแค่อันนี้ก่อนนะครับผมก็ตอนนี้ก็ใกล้จะเช้าแล้วครับผมคือน่าจะเป็นตีสองตีสามแล้วโอเคเราไม่มีถ้าเราย่างไก่อันนี้เราว่าพรุ่งนี้เราอาจจะนอนไม่อิ่มครับผมนี่นะทุกคนตอนนี้เราก็จะมาเริ่มย่างปลาของเราครับผม นี่ เนี่ยทุกคนปลาที่เราได้มาวันนี้ครับผมแล้วก็มีกบแล้วก็มี ปูตัวสองตัวครับผมโอเคเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราว่าเราจะมาย่างกันเลยทุกคนมา คือตอนนี้นะทุกคนคือเราจะรอให้มันสุกแล้วก็เราจะมากินกันเลยครับผม คือตอนนี้ เราหิวมาก อ่ะทุกคนตอนนี้ปลาของเราก็เริ่มสุกกันแล้วครับผมว้าว ตอนนี้เราหิวมากเลยครับผม โอเคเดี๋ยวเรามากินนะทุกคน อร่อยมากเลยครับผม คือตอนนี้เราก็หิวด้วย และอันนี้จะเป็นน่องกบที่เราได้มาวันนี้นะทุกคน ว้าว อือ โอเคเดี๋ยวเรามาให้ตากล้องมากินบ้างทุกคนมาตากล้องคือตากล้องก็เหนื่อยมาทางมาละมาตากล้อง ตอนนี้ตากล้องก็กินแล้วครับผม เป็นไงอร่อยไหม
อร่อยมากครับ
โอเคทุกคนก็ตอนนี้นะเราก็ได้กินอะไรกันเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผม ตอนนี้ตากล้องของเราก็หลับแล้วทุกคนดู ว้าว มองเห็นไหมตอนนี้เราก็ง่วงกันมากแล้วทุกคนเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเราก็ค่อยมา เจอกันอีกรอบนะทุกคนเดี๋ยวเราว่าเราจะนอนกันแล้วนะทุกคนเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเราค่อยมาทำเมนูกันครับผม ตอนนี้เราก็ง่วงมากแล้ว โอเคเดี๋ยวเราขอนอนกันก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยมาเจอกันพรุ่งนี้ครับผม อรุณสวัสดิ์สวัสดียามเช้าครับทุกคน คือตอนนี้นะครับก็เริ่มเช้าแล้วครับผม โอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะไปล้างหน้ากันก่อนนะครับ นี่นะทุกคนเราก็จะย่างไว้แบบนี้นะจนกว่ามันจะสุกครับผมโอเคตอนนี้เราก็ ตอนเช้านี้นะเราเราก็เริ่มหิวกันแล้วครับผมเดี๋ยวเราว่าเรามาดูกันตอนที่ไก่ของเรามันสุกดีกว่าครับผมว่าถ้ามันสุกแล้วมันจะเป็นยังไงแล้วก็เราจะมากินด้วยครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันนะมา นี่นะครับผมก็ใกล้จะสุกแล้วจริงๆครับผมนี่ว้าวสุดยอดเลยครับผม คือแบบเราว่าอีกสักพักหนึ่งมันก็น่าจะสุกนะทุกคน นี่นะทุกคนตอนนี้เราว่าไก่ของเราก็น่าจะสุกแล้วครับผมดูครับผม ว้าวสุดยอดเลยครับผม ก็ตอนนี้นะครับฝนก็เริ่มตกหนักขึ้นเรื่อยๆครับผมไก่ของเราก็น่าจะสุกพอดีนะทุกคนเดี๋ยวเรามากินกันเลยทุกคนมามาดู ว้าวโอ้โหเนื้อมันแข็งมากเลยครับผม แล้วเดี๋ยวผมจะกินอันนี้ให้ดูนะทุกคนคือแบบจะเป็นยังไงครับผม อืม อร่อยมากเลยทุกคนแต่ผมรู้สึกว่าเนื้อมันก็จะแข็งหน่อยนะ เราไม่รู้ว่ามันยังไม่สุกหรือเปล่า อือหือ นี่จะเป็นหน้าอกครับผม นี่ทุกคน ว้าว อือ โอเคนะทุกคนตอนนี้เราก็กินไก่ของเราเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผม ก็ตอนนี้ฝนก็เริ่มตกหนักมากเลยครับผมสภาพบรรยากาศตอนนี้ดูครับผม นั่นแหละทุกคน ก็ตอนนี้ก็ตอนนี้นะเราว่าเราก็น่าจะกลับบ้านกันแล้วทุกคนคือตอนนี้ฝนตกหนักมากเลยโอเคครับผมก็ใครที่ชอบใจคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับผมก็เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้คงมีเท่านี้เอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม go.